ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันพรุ่งนี้ผมหยุดนะผมเหนื่อยไหวอะช่วงนี้แบบนอนไม่เต็มอิ่มเลย เคลียร์แบบว่าดูเจอดามงดราม่าปวดกะโหลกไว้ ขอพักวันหนึ่งวันจันทร์แล้วก็มาวันอังคารครับไม่ไม่ไม่ติดคีไม่ติดคีครับ ไอหมอนี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมันมาเฝ้าห้องน้ำเนี่ยมึงดูดิไอเหี้ยหมอมันมีพัฒนามาเฝ้าห้องน้ำแล้วเหรอวะ เฮ้ยหมอ
ครับ
มันมีบริมันมีมาเฝ้าห้องน้ำแล้วเหรอ
ใช่ครับเขาแทงกันบ่อยครับแทงทุกวันเลย แบบแบบแบบวิ่งเข้ามาไม่ทันสักวันเลยครับลุง
ใช่เหรอก็เลยต้องมายืนอยู่อย่างเงี้ยด้วยนะ
ใช่
ไม่ลำบากมึงอ่ะกูถามมึง โอ ซี มึงอะตอนนี้มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็นั่งนั่งนั่งเล่นเกมอยู่ครับลุง
เกมอะไรอะ
นั่งเล่นเกมอื่นอยู่ อาร์ วี ครับลุง
อ๋อแล้วมึงก็ดูในนี้ด้วยรักสมมติคนแทงกันแล้วมึงแล้ว อาร์ โอ วี มึงจะทิ้งปะ
จริงครับลุงมันไม่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับลุง
<laughs> กูชอบว่ะมึงของจริงว่ะไอ้เหี้ย
ครับ เออมันมันมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะถ้าถ้าแบบเขาแทงกันต่อได้แล้วผม ผมไม่ไม่ดูแลหน้าที่ผมก็โดนโดนโดนปลดไวลินเลยลุง
เหี้ยมึงของจริงว่ะไอ้สัตว์
ครับมันถือถือว่า
แล้วถ้ามึงโดนด่าใน อาร์ โอ วี แล้วแบบว่าโดนเอาไปลง TikTok อะว่ามึงเล่นอะไรของมึง
หมอใครเคี้ยวขนมในห้องครับ
ปล่อยครับผมไม่ได้แคะ
จุบจับจุบจับจุบจับจุบตับ
ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยของจริงว่ะไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยนี่มันของจริงว่ะ
มัน
แม่ลง
ใช่
มันเฝ้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็เล่น อาร์ โอ วี ไปด้วยแล้วสมมติถ้ามีคนแทงกันในในเนี้ยมันจะทิ้ง อาร์ โอ วี เลยเว้ย ไอ้เหี้ยมันของจริงจัดอะไอ้สัตว์
มันควรได้เป็นผอไอเนี่ยผมมาทีไรแม่งยืนเป็นแบบเจ้าที่อ่ะตรงเนี้ยตลอด
ใช่เหรอ
เออ
อันนี้คือหน้าที่มึงเหรอแล้วทำไมเขาให้หน้าที่มึงตรงเนี้ยหน้าที่นี้มันสำคัญสุดเหรอหรือมันผัดเวรกัน
คือผมผมออกไป รับเคสไม่ได้เลยครับช่วงนี้ แบบรับใช่รับเคสแล้วรถขับรถปุ๊บค้างเลยลุง
เออเอ้ยบอก เจ เค ทุกคนเนี่ยว่าอย่าแทงกันในโรงพยาบาลนะไอ้ยอย่าแทงกันในเนี้ยบอกอย่าแทงกันในห้องน้ำ
เดี๋ยวแต่ในห้องน้ำโอเค
ใช่ห้ามแทงในห้องน้ำสงสารหมอคนนี้ เฮ้ยเวลาเจอพวกอะไรอย่าไปแทงกันในห้องน้ำนะคุณสงสารหมอไอ้เหี้ยมึงดูมันเจ้าที่มันเฝ้าอยู่นะในห้องน้ำดิ
เจ็ดรับ
เอาลงพร้อม
แบบมีรถคันไหนว่างไหมครับผมแบบช่วยขี่ให้ได้นะ
มาโรงพยาบาลเยอะจัดแต่มันไม่เห็นมีใครโดนอุ้มเลยอ่ะ
เพื่อนเขียนว่า
ได้ดิมีปากฉลามกับปืนตอนนี้อุ้มเปอยู่
เรายุ่มไหม
เราโดน
ให้มาปั๊มน้ำมันอ่ะ
หนึ่งเคส
ปั๊มน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวอุ้มเอง เคเปเอามาดิ